หวังว่าจะไม่ระเบิดนะคราวนี้ เดี๋ยวจะคอยสังเกตดู <laughs> โอ้ย my god คิดว่าน่าจะไม่ระเบิดแล้วล่ะไป
はい、武器を。
เดี๋ยวเลือกอาวุธก่อน แล้วก็ ลองเอามาใช้เล่นดูก่อน สวัสดีครับวินดิโกยินดีต้อนรับนะครับ คือ ไลฟ์ผมบินไปแล้ว4รอบอะวันนี้ <laughs> โอเค อันนี้มีเป่าแตรมีอะไรมั่งนะ ไหนก็ลองดูหน่อยดิ เราต้อง อันนี้คือขาว อันนี้คือแดง อันนี้คือขาว อันนี้เป่าปูน อ๋อ ก็คือเราสามารถไอ้นี่ได้ใช่ไหม เราสามารถเก็บคีย์เอาไว้ได้ ไหนก็ลองดูหน่อยดิ สมมุติว่า อย่างนี้ ตึ๊บ ตึ๊บ อันนี้คือเก็บคีย์ไว้แล้ว แล้วก็ ตึ๊บ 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 แล้วเป่า ก็ไม่เห็นจะเก็บคีย์นี่นะ ก็ไม่เห็นเก็บคีย์เลยนะ อย่าเลย รู้สึกมันช้าไป <laughs> โอ้ย ความ มันช้าไปอ่ะ สงสัยทำไมเวลาไลฟ์มันแปลกๆ บินไปหลายรอบแล้วสินะ ใช่ บินไปหลายรอบแล้ว เล่นธนูดีไหมนะ ธนูจอยมันไม่ค่อยชินด้วยดิ คอมโบก็คืออะไรนะ อันนี้คือ Dragon Piercer วู้ ไม่ชินอ่ะ ไม่ชินธนูจริงๆ จำได้เมื่อก่อนมันต้องเล่นธนูอย่างงี้ป่ะ แบบคือเราต้องคอย dash ไปเรื่อยๆ dash มันคือชาร์จป่ะ เดี๋ยวค่อยฝึกแล้วกัน เราเอาที่ชินก่อนตอนแรกสุด เก็บอาวุธก่อนตึ๊ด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 
はい、武器を。
เก็บอาวุธก่อน หนุ่มเล่นนักธนูเหรอ น่าจะไม่เล่นนักธนูเราเล่นสุดยอดอาวุธ basic ดีกว่า นี่ ต้องอันนี้ วู้วู้ ฮึจุ๊บเอ๊ะ มันไม่มี dash แบบไอ้นั่นแล้วเหรอ เฮ้ย นี่ไง เออ นี่แหละ วู้ฮู้ ตีมระเบิดเหรอ ใช่ stream ระเบิดไป4รอบแล้ว <laughs> อี
<laughs>
ถ้าเกิด เออ นี่ไง นี่ perfect rush <laughs> เจอแล้ว เสยกระโดดถอย จิ้ม ชึบ ชาตี ชึบ โอเค อันนี้ดีกว่า ดาบโล่ดีกว่า Return back to basic <laughs> โอเค ไป กดนี่เพื่อขี่ตึ๊บ เมื่อขี่ Secret แล้วสามารถ move automatically ก็คือมันจะขยับ auto ได้ L during auto move to steer you return auto move
セクレトで匂いを追いましょう。
โอเค ก็คือปล่อยให้มันไปเองเนาะ
セクレトはとても賢いですね。匂いを嗅ぎ当てて
เออดีเหมือนกันตาม objective ได้
自ら目的地に向かうだなんて。
ดูเข้ามือสุดสินะใช่คือผมเป็นคนที่เล่นแบบพวกอาวุธไวๆซะมากกว่าน่ะ
足も速いしね。
แบบพวกมีดคู่ดาบโล่ พองแมลงอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเล่นแบบคุยคอเริ่มมันช้า <laughs> กูจะฟาดแต่ละที แต่ Switch Axe ก็เล่นได้นะ เพราะ Switch Axe มันไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะแต่มันช้า มันเร็วกว่าคุยค้อนไง
あそこに。
โอ้ ไม่นะ นั่นคือตัวคุณพี่ชายที่เราต้องไปหาสินะ สวัสดีเจ้ากบ นี่มันชิมเหรอ <laughs> ชักคาตากป้า แต่คิดว่ารู้ setting แล้วว่าถ้าเกิดว่ามา stream ใหม่ต้องปรับ medium แต่ว่าถ้าเกิดเราใจเนี่ยเราจะ เล่นเองอะปรับ high ได้ <laughs> ปิ้ว
こちらに、急いで。
ไปถึงเวลาสู้มอนตัวแรกสินะ
緊急事態。このモンスターの名はチャパカブラ。妖精種のモンスターです。安全確保のため、ギルドは対象の討伐を要請します。
โอ้ย หันผิดทางหันผิดทางเฮ้ยจุ๊บ ชึบ เฮ้ย โอเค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 
攻撃が来る。
เฮ้ยจุ๊บ เราจะกราบทำไมในเมื่อเรา โลดอ่ะมันไม่ได้เอาไว้กันแต่เมื่อกี้เรากาดอะ <laughs> Hold L2 to focus mode This allow อ๋อ ก็คือให้กล้องไม่ขยับอะเนาะ แต่ไม่เป็นไร วู้ฮู้วู้ฮู้ เฮ้ยดาบโลกบางทีสนุกอะ กดผิด กดผิด เฮ้ย
あの傷を狙う。
อ๋อ โอเค เข้าใจละตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Repeatedly attack the same to open monster wound อ๋อ ก็คือต้องตีจุดเดิมไปเรื่อยๆ ระบบ รบกวน confirm อีกทีใช่ไหมว่านั่นกบ น่าจะกบแหละมั้ง <laughs> น่าจะกบเลยนะ เฮ้ยจุ๊บ โอ้ย
僕が引きつける。傷を狙って。
砥石を使わなくては。
実力によれば安全だよ。
เอ้ย เราไม่หนี นักล่าอย่างเราไม่หนีหรอก เลือกอะไรจะหนีหืม
いい調子。
วู้ฮู้ กดผิด จะหนีทำไมอ่ะ Hold R1 to hold R2 to perform focus strike
こっちだ。僕が相手だよ。
อ๋อ โอเค ไม่สน L2 focus mode อ๋อ อย่างนี้ ก็คือจะทำให้เรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ เออ เฮ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ย จุ๊บ เฮ้ย perfect rush ต่อย โอ้โห เฮ้ยภาคนี้ดาบโล่สนุกอ่ะพูดเลยสนุกมาก มัน mobility เพิ่มขึ้นเยอะเลยอ่ะ
こっちだ。僕が相手だよ。
มุมกล้องมุมกล้องมุมกล้อง เดี๋ยวต้องไปฝึก combo เยอะๆเลย สนุก <laughs> Slinger คืออะไร ทำยูกาเป็น perform perfect guard ทุกเขาฮะ ดาบโล่เคาน์เตอร์ได้แล้ว
狙われてるよ。気をつけて。狙われてるよ。気をつけて。
แค่ดาบโล่เคาน์เตอร์ได้แล้ว
こっちだ。僕が相手だよ。
โล่กระแทก โอเค คือ
スレットに乗れば安全だよ。
ภาคเก่าอะดาบโล่มันกระแทกไม่ได้อะแล้วเราจะเก็บอาวุธทำไม เราต้องการเหลา เอ๊ะ มันกดยังไงอะ
エリアに移動するみたいだよ。
ดาบโล่มันต้องเหลาไอ้นี่ได้ดิ ต้องถอดอาวุธ
救難活動で仲間を呼べますよ。
มันกดเหลายังไง <laughs> กดเหลาหรือว่าถืออาวุธยังไง After quest begin you can call SOS เรื่อง เฮ้ย การเป็น hunter น่ะ มันต้องล่าโซโล่ เราต้องล่าโซโล่ก่อนทุกตัว ชื่อน้ำเสียงดูสะใจโอ้โห สุดๆเลยอ่ะ มันเป็นระบบใหม่ของดาบโล่อ่ะ แล้ว <laughs> แล้ว secret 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 ไป บ้าคือ โอ้ โอ้ โอ้โอ้กดโฮกดโฮก่อน อีเอาไนตีเอามีดจิ้มมีดจิ้ม กด R1 เพื่อ draw finisher เหรอ อืออืออือ อือ เฮ้ยจังหวะนี้มันต้องเฮ้ยจะ อืมอืมอืม อืม อืม แล้วก็ ขี่ อืมอืมอืม ฮู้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  หันหลังแล้วก็ตีตลกดี
みたい。もう一息だ。
อืม อืมอืมอืม อืม อืมไอ้ไม่ทัน เอากระเพกก็หรอกระเพกก็หรอ อือ อะหนีไปแล้ว ไปไหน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  เฮ้ยจุ๊บ เออ มันก็คือมอน tutorial แหละเนาะตัวนี้ อ่ะชึกๆก่อน
やったね、すごいよ。
ชัตตะกัปปราชึกๆแล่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  โอเคเราเซตเรียบร้อยแล้วเนาะเรากดอันนี้เพื่อ end game เฮ้ยระบบนี้ดี เราไม่ต้องนั่งรอแล้ว ถ้าเก่าๆไม่ต้องนั่งรออันนี้ชอบ Take all ไป โอเค เมนดาบโล่ครับ
こちらです。
ถึงจะบอกว่าจะเล่นอาวุธใหม่ก็ตามเมนดาบโล่ครับ <laughs> มันเกินนะคือแบบพอรู้ว่าดาบโล่มันเคาน์เตอร์ได้อะ
よし。
<sighs> รู้สึกฟิน
よかった。あの。
申し遅れました。私たちは。
待ってください。何が。
ของมันเคยๆอ่ะเนอะใช่ คือแบบพอไปเล่นอันใหม่รู้สึกแปลกๆไม่ชินมือแล้วแบบ เรายิ่งแบบพอเล่นระบบอาวุธใหม่ตัวเองใหม่ก็ค่อนข้างแบบ happy เลยนะ
妹さんからあなたのことを伺いまして。
妹は。
แต่จริงๆอ่ะสำหรับดาบโล่อะ
我々が保護しています。
โล่อะ มันไม่ใช่อาวุธไว้ป้องกันนะ
来ていただけますか？
โล่มันคืออาวุธไว้กระแทกต่างหาก แต่จริงๆดาบโล่มันต้องกดไอ้เนี่ยแบบระหว่างควักอาวุธอ่ะมันกดใช้ item ได้อ่ะกำลังดูอยู่มันใช้ไง ก็ยังชื่อ เอาล่ะ
すぐに分かった？ええ。
ลาก่อนนะ100ชั่วโมงในชีวิตของเรา <laughs> ขั้นต่ำ <laughs> ลาก่อนเลยนะ ต้องบอกหรือว่าเราจะบอกว่าลาก่อนแสงตะวัน <laughs> เฮ้ยจริงๆอ่ะก็น่าจะมีนัดพี่โซนาร์ไว้อยู่อะว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนตีหนึ่งตีสองมันน่าจะลุยกันตัว
お疲れ。
Encoding overload ทันที เนาะ
あの。
แต่ชอบภาคเนี้ยตรงที่ตัวละครเราอ่ะมันมีเสียงพูดแล้วอ่ะ
風も防げますね。
สายบุกทะลวงที่แท้มีโล่ให้โต้กลับ โล่น่ะมันไม่ใช่อาวุธป้องกันเคยได้ยินบ้างครับว่า the best offense is the best defense น่ะ
だから
ใช่การบุกที่ดีที่สุดก็คือไม่ใช่การต้อนป้องรับ
私たちでできるから。
ไปภาษาไทย การตั้งรับที่ดีที่สุดก็คือการโจมตีที่ดีที่สุดไงล่ะ <laughs> ดูกัปตันดิกัปตันอเมริกาเขาอยากเอาโล่ไว้กันหรอไม่เอาโล่ไว้เคลี้ยง
話はうちのメンバーが聞いとくから、
<laughs> นั่นแหละ
一旦しろ。はい。
แต่คนในเขาแหกกฎฟิสิกส์เกิน
場に戻って。
เอากัปตันอเมริกาคนแรกอะสตีฟโรเจอร์ไม่ใช่คนใหม่ที่เป็นฟอลคอนอะยังไม่ได้ดูพูดถึงกัปตันอเมริกาไม่ดูเลยอะไอ้ที่เป็นเรดฮัลค์อะ กะหาวันว่างๆไปดูอยู่เหมือนกัน
本当にありがとう。
อ๋อ กันเห็นการจับมือแบบนี้ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นการแบบขอบคุณแบบของจีน <laughs> โอ้
近くの村に住んでいます。
ノナです。アルマと申します。
ชอบเอาโล่ไว้คุยอย่างใช่
探し物があって。
ใครเขาเอาโล่ไว้บล็อกไม่แต่ภาคนี้อาจต้องฝึกบล็อกจริงๆเลยเนี่ยเพราะว่าแบบ
あの場で一体何が。
อันนี้ frame rate ตกนิดนึงเลยฮะเห็นอยู่
妹とセクレトに乗る練習中だったんです。
ไม่เป็นไรหรอกมั้งตราบใดที่ต่อสู้ไม่ตกเราไม่ซีเรียส
よかった。油断していて。ノノを逃がして。
เห็นไหมกบอึ่งอ่างมันคืออึ่งอ่างเมื่อกี้มันบอกใจแอนโทสอึ่งอ่าง <laughs> ก็กบอะไรมั้ง
話をする来てしまった。
คล้ายๆกัน
ところで、あなたたちは、
先ほどは
ไม่ใช่สายดูหนังไงเมาไม่ได้เมาด้วยไม่ได้อ๋
驚かせてしまって申し訳ありません。
一体何をやったんですか？
อ กัปตันอเมริกาเขาจะเอาโล่ไว้เน้นไว้เคลี้ยงไง
人に使えるものとは。
เขาไม่ค่อยได้ใช้ป้องกันเอาโล่เป็นตัวอัดกระแทกชาวบ้านมากกว่าแต่ก็มีกันบ้างอะไรบ้าง
私たちの故郷では
ดังนั้นเราจะทำแบบนั้น
大きな生物から人々を守るためにこうした道具を使うんです。もちろん決して人には
พอเป็นในเมืองแล้ว frame rate ตกแฮะ
決まりの上で。そしてこれを持つには許可が必要で。
はあ、許可、道具。
อึ่งอ่างตัวขนาดนั้นยอมแพ้เลยใช่มันคือตึงอึ่งอ่างที่มันพูดอยู่เมื่อกี้
ですね。
ไป
とりあえずお二人で
เรารีบลุยต่อดีกว่า
ませんか？
僕たちはベースキャンプを見回ってこよう。
น้องแมว <laughs> เราไม่ใช่ทาสแมวก็จริงแต่ ทำดูดีนะจริงๆอ่ะ อ๋ออันนี้คือแกคือหับคือเมืองใช่ไหม ก็คือเราสามารถแบบนี่ เหลาอาวุธก่อนชิงชิงชิงปิ้ง ก็คือเหมือนเป็นจุดพักจุดพักไปเรื่อยๆป่ะเพราะภาคนี้มันดูเป็นคาราแวนอ่ะ
どこから見て回ろうか。
New quest has been update Talk to Nata พวกนี้เหรอ
これはこれは、君の噂はよろしく。
โอลิเวีย
よろしく。
โอเคก็ไม่น่ามีอะไร
もうトレーニ
เนี่ยมีไป training High Performance Barrel Muncher is a <laughs> perfect target to train using different weapon
武器の扱いを確かめるにはもってこいだ。
อ๋ออยู่ตรงนั้นเนาะ
よ。
トレーニングエリアがあるんだね。
โอเค เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเราจะต้องซ้อมอาวุธหน่อย
行ってみようか。
แล้วก็นี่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 อ๋อเนี่ยนาตา
どう
เป็นไงบ้าง
最近さっきはすごいな。
ありがとう。
โอเค
じゃあ準備してくる。
ไม่มีอะไร
はい。
ซึบ คุยกับนาต้าแล้วแล้วก็คุยกับ guildmate ทั้ง3คนนี่คนนี้อ๋อคนนี้เป็นคนตีอาวุธเหรอ
ナタとあの子のこと。
何言ってんの。どう？私の仕事。
เนี่ยคนตีอาวุธคนตีอาวุธคนนี้สำคัญที่สุดแล้ว
でも私らはさ、さても早速何
เนี่ย
気になるものはある？
เราเอาเกาะเอาหนังอึ่งอ่างเมื่อกี้ มานั่งตี อันนี้คือเกาะเลตเตอร์ที่เราใช้อยู่แล้วมีโบตานิสอ่ะฮะ แล้วก็เกาะโฮปก็คือมี stun resist อ๋อ chainmail bone เกาะผู้ชายเกาะผู้หญิงใช่ป่ะอันนี้ใช่เกาะผู้ชายเกาะผู้หญิง stat ต่างกันไหมไม่ต่าง ไม่ต่างกัน อันนี้ขาดอะไรอ่ะขาดช้าแฟง เจเขาเท่จังอะเท่จริงเขาเท่มาก ถ้างั้นก็
準備はできてるよ。さてと。
นี่อ่ะอันนี้ไม่ skip ขอดูหน่อยรอบนี้มีฉากตีอาวุธด้วยเว้ยเก่งเก่งโอ้ เสียงเคาะเหล็กเนี่ยสุดยอดมากเชื่อป่ะผมเป็นคนที่ชอบการพวกเสียงเคาะเหล็กอย่างนี้มากเลยอะแบบเสียงนั่งเก่งเก่งเงี้ยแบบ แต่เสียงเมื่อกี้ยังเคาะยังไม่ค่อยดีอะต้องอีกนิดนึงต้องเสียงแค่สูงกว่านี้นิดนึง <laughs>
こっちの準備はできてる。さて。
โอเค แล้วถ้าจำไม่ผิดอาหารภาคเนี้ยเขาเอามาจากนี่ด้วยนะ เอามาจากอาหารจริงๆเลยอะ เดี๋ยวต้องลองไปดูว่ากินอาหารเป็นไงก้อง คือยังเคาะไม่แม่นนะ ต้องกิ้งเสียงต้องกิ้งแหลมกว่านี้ <laughs> ทำไมชุดมันแบบ
これでいい？
เราไม่มีกฎคราฟเป็นทั้งเซตเลยเหรอ อ๋อ ต้อง ของเราไม่พอเนี่ย เป็น speed eating item prolonger อ๋อ สายกินเร็ว
準備はできてる。さてと。
อ่ะ พอดูบ่อยๆก็ skip เถอะ <laughs> พอดูบ่อยๆก็ skip เถอะ <laughs> แปลว่าชอบจริงมีขอเสียงขึ้นนิดนึงด้วย
の準備はでき
<laughs> จริงๆเกมที่วางแผนจะไลฟ์อาทิตย์หน้า มันจะมีระบบตีดาบแล้วเสียงกันนะใช้ได้เลย โอเค เอามาประมาณนี้ก่อนตึ๊บ เราขาดตรงเวส ซึ่งเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน เราขาดชาร์จแฟงกับจอค่ะ ต้องล่าตอนนั้นเพิ่ม แต่นี่เปลี่ยนเกาะไปเลย
気になるものはある？
แล้วอาวุธอ่ะ อันนี้ต้องใช้เหล็กเนาะ แล้วถ้าสายกระดูกอ่ะ อ๋อ อันนี้ไม่พอเพราะเราไปทำแต่เป็นไม้บ้อง มันบวก defense น่ะ ไม่ค่อยดีอ่ะ ถ้างั้นก็รอไปก่อน นี่ เราทำก่อเซตแรกมาก่อน